สีมันเป็นงัวสีเดียวสีมันงาม สีแดงต้นเดียวเลยสีมัน หนามันงาม อ่ะพอ30 วิพอถ่ายภาพนิ่งมา อ่ะ มันภาพนิ่งอาจจะถ่ายให้ สีมันเป็นงัวสีเดียวสีมันงาม สีแดงต้นเดียวเลยสีมัน หนามันงาม อ่ะพอ30 วิพอถ่ายภาพนิ่งมา อ่ะ มันภาพนิ่งอาจจะถ่ายให้